มาแพ็คของซอยแพรว่าครับพี่น้อง มื้อนี้กะ จักหอบุ
นะคะตัวน้อยตัวนิด ใช่ไหมคะ
พี่นี่ออกมาพี่
สวัสดีจ้าพี่น้องมาขายส้มปลาอีกแล้วปลาส้มอีกแล้ว
พี่เร็ว
วันนี้มาขายส้มปลาตองอีกแล้วจ้าผู้ใดอยากได้ เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวก็มีเด้อจ้า
มันก็เปลี่ยนน้ำพอมันคัก
เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวก็มีแต่ว่า
เอามาต่อแล้ว
ส้มไข่ปลานี่แบบครึ่งโล
เอามาต่อพี่
แบบ1 กิโลส้มไข่ปลาอันนี้ปลาแดก ปลาร้าปลาร้า บ้านข่อยเอิ้นปลาแดก นี่ละจ้ะปลาร้า บ่ได้ใส่กระปุกแล้วเด้อจ้ะเพราะว่าใส่กระปุกแล้วมันไปยาก มันแตกมันหยัง
ยัง งดบัก
เพิ่นแบบบ่ได้รับผิดชอบเฮาเนาะเฮาก็
มันขึ้นรถ
เปลี่ยนมาใส่
แน่แน่ลงมาพี่
ถุง ซีนให้จ้ะ
ลงมาข้างล่างเร็วมันห่วง ลงมาข้างล่างเร็วลูกเร็ว
ถ้าไปต่างประเทศเพิ่นก็ใส่ถุงจังซี่แล้วเนาะพี่น้อง
มาเล่นข้างล่างพี่เร็ว
ผู้ใดสนใจส้มปลาตองเด้อจ้า
พี่
อันละ 10 บาทจ้ะ
มาพี่เร็ว มาเล่นกับยาพี่เร็ว
อันละ10 บาท
มาออกมา
แพ็คนี้ก็100 บาท
ออกมาเดี๋ยวพ่อผลไปให้มา
ผู้ใดอยากได้
เร็ว เร็วเร็วเร็ว
เข้ามาสอบถามได้จ้ะ
เร็วเร็ว มากับต่อพี่เร็ว
แอดเข้ามาสอบถามได้สั่งซื้อได้เด้อจ้าหมูแดดเดียวครึ่งกิโล
เร็ว ลงมา เห็นบ่เหี้ยแตกเหี้ยแตนน่ะ
เนื้อแตก แพ็คกะสิแพ็คให้จังซี่10 บาท
มา
ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อจ้าเฮ็ดใหม่ๆจ้าเฮ็ดใหม่ๆเฮ็ดซุมื้อเด้อจ้า
เย็นปะ
ว่าแต่สั่ง ถ้าบ่สั่งก็บ่ได้เฮ็ดจ้า อันนี้ยังบ่ทันได้เป็นเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่ๆทำใหม่ๆ
เอาใส่นี่ นี่ เอาใส่
ไม่แกะแล้วเมื่อวานแกะแล้วมัน
เดี๋ยวมื้ออื่นสิแกะกินให้เบิ่ง เอาไว้ให้มื้อนี้เพชรจะเอาไว้ข้างนอกก่อนให้มันเป็น
ปืนก็ยังบ่ทันเป็นดีปานใด
บ่เอาใส่ตู้เย็น
ถ้าบ่ใส่ตู้เย็น
เสียไว้ข้างนอกเพราะว่าเพชร
อากาศมันร้อนอยู่มื้อนี้
ก็คิดอยากกินกับข้าวเหนียวคือกัน
แพ็คละ100บ่
จ้า สั่งจากอันก็ได้เด้อจ้าพี่น้องสั่งมาหลายๆจ้า สั่งจากอันก็ขายจ้า5 อัน 10 อัน
หน้าร้านเฮาบ่มีเฮาก็ใช้ช่องทางออนไลน์นี่แหละพี่น้องขาย ขายทางเฟซทาง
จ้า
ไลน์ทาง ยูทอกยูทูบกะ เนาะ
ขาย
ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆ
ถ้าบ่มีพี่น้องก็บ่ได้ขายดอกจ้ะก็มีพี่น้องเฮาซอยอุดหนุนก็จังได้ขายเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ละจ้ะ จ้ะ ได้5ได้10ก็เอาอย่าไปหมิ่นเงินน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง
แซ่บได้นี่กินกับบักพริก
ได้5ได้ 10ก็เอา
หั่นบักพริกใส่
ว่าแต่เฮาขยัน บาท10บาทก็เงินเก็บรวมกันหลายๆบาทก็ได้หลายๆบาท บ่ได้ซื้อกับข้าวนี่ละจ้ะพี่น้องมันบ่ได้ นี่ดอกมันบ่ได้ เก็บได้หยังดอกเพราะจะได้กินกับข้าวซื้อกับข้าว
ไม่ไม่
กินน้ำเหรอลูก
ก็บ่ได้ขายดีปานนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงขายดีก็ขายดีช่วงขายบ่ดีก็ขายบ่ดีคือกันนั่นแหละ
ไป นั่งลงไปนั่งเล่นกับย่าไป
ช่วงใด ที่ขายดีๆของก็ขึ้นราคา
นั่งลง
1 2 3
นั่งลงนั่งกินดีๆ
ช่วงใดที่ขายดีๆของก็ขึ้น
กินเอง กินเอง มากินเอง
อันละ10บาท พี่น้องสิสั่งจากอันก็ได้จ้ะ แต่ว่าค่าส่งเฮา60บาทเด้อจ้ะพี่น้องสั่งหลายๆอย่างมันจังคุ้มจ้ะ สั่งหลายๆอย่างแพ้ก็คิดค่าส่งซ้ำเก่าจ้ะแพ้บ่ได้เพิ่มบ่ได้หยังดอกน้ำหนักลงน้ำหนักเกินแพ้ก็ซ้ำเก่าจ้ะส้มไข่ปลานี่ครึ่งโลจ้ะ แพ็คให้แบบนี้เด้อจ้ะ
มาพี่เอามาพี่
1 กิโลส้มไข่ปลายัง ใหม่ๆเลยจ้ะยังบ่ได้ยังบ่เป็นเลยเนี่ยไปฮอดพี่น้องก็เป็นพอดีแข็งพอดีจ้ะ เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว ผู้ใดสนใจก็สั่งได้จ้ะปลาส้ม ปลาส้ม อะไรคะ เอากินน้ำบ่แม่ตักให้
โอ้ตักหายแล้ว
อ่ะ อย่าเล่น เอาไปย่ากินน้ำเอาให้ย่า ให้ย่ากินน้ำ ย่ามา
ฮ้อนบ่เฮ้ย
ย่ามา ออกมานะ
ถอกใส่กันถอกเปลี่ยนกัน
ออกเทียมกัน
เอาไปยิ้ม
เพิ่นมาเล่นกับหลาน
นี่ฮ้อนคัก
อีแม่ เราฮ้อนเราอยู่บ่ไหวเปิดพัดลมให้อีแม่อยู่บ่น่ะพ่อ
พอแล้ว
เปิด
แม่เจ้าอาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่
อาบได้
ผู้ใดสนใจสินค้าตัวใดก็สั่งได้เด้อจ้ะ แต่ก็ขายคือเก่าละจ้ะบ่ว่าเป็นเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว แต่ว่าเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวขึ้นราคาแล้วเด้อจ้า ปลาร้าสับส้มไข่ปลา ส้มปลาขาวน้อย ไส้กรอกขายคือเก่าล่ะจ้ะ ว่าแต่พี่น้องสั่งก็เฮ็ดคือเก่าจ้ะ ถ้าพี่น้องบ่สั่งก็บ่ได้เฮ็ดเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเลี้ยงชีพเจ้าของไป เลี้ยงชีพ เลี้ยงลูก เลี้ยงเต้าไป นอนอยู่ซื่อๆ บ่ได้เด้เงินเนาะพี่น้อง
แซ่บหลายบ่
ลูกข่อยกินน้ำ พูดอะ เสียงลูกสุภาพ ฮ้อนจนปวดหัว เว้าซื่อๆ ฮ้อนจนปวดหัว ผู้ใดเป็นไมเกรนนี่ตาย ตาย ตาย
กินนะ น้ำ
ปวดขมับปวด สั่งได้เด้อจ้า สั่งได้ สั่งได้ สั่งได้
มันสิได้กินได้เกี๊ยวจังซั่น
แซ่บฝีมือเจ้าของ
นี่ เออ
แอดไลน์มาเด้อจ้า NENE242619 หรือเมมเบอร์แพรเข้าไปก็ได้จ้า 0928383185 มันกะเด้งขึ้น ไลน์กะเด้งขึ้น เพราะว่าแพรตั้งเบอร์นี้ไว้กับไลน์จ้ะ กะเด้งขึ้นคือเก่าจ้ะ กะเด้งขึ้น เดี๋ยวแพรสิแพ็คของ ฝากไว้แหน่เด้อจ้า หมูแดดเดียว หมูแดดเดียว แซ่บจ้ะพี่น้อง แพรรับประกัน แพรรับประกันแซ่บ เนื้อแดดเดียว แซ่บคือกันจ้ะ
นี่แม่กินอิหยังน่ะ
ปลาร้า
โอ้ย
ส้มไข่ปลา แบบครึ่งโล แบบโลหนึ่ง
แซ่บหลาย
ส้มไข่ปลา
แซ่บหลายบ่
เนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว ไส้กรอก แหนม ปลาร้าสับ ส้มไข่ปลา ส้มปลาขาวน้อย ส้มปลาตะเพียน ปลาจีน แหนมปลาตองจ้ะ ส้มปลาตอง แพรก็ขาย ขายคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ว่าสิ แต่ว่าถ้าอันใดมันอันยากๆ แน่ก็คือถ้ามื้อใดมีฝนตกตากของบ่ได้ แพรก็สิบอกลูกค้าเด้อจ้ะ ถ้าสั่งเข้ามาแล้วแพรก็สิขอเลื่อนไปจักมื้อสองมื้อให้อากาศมันดีจั่งซี้จ้ะ แต่ถ้าเฮายังดึงดันส่งไป สินค้าเฮามีปัญหา มันก็สิยากเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แพรก็
เอาไปแล้ว
ก็เข้าใจกันเนาะจ้ะ ค่ะ
น้ำไปกิน
สินค้าทุกอย่างก็
น้ำไปกิน
ขายแล้วก็มีค่าส่ง 60 บาทแล้วจ้ะพี่น้อง ค่าส่งลดเหลือ 60 บาทแล้วจ้ะ
โอ้ย
ผู้ใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามา หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก็ได้จ้ะ ส้มปลาตองนี่แซ่บอีหลี อยากให้ซิมกัน อยากให้ซิม สั่งไปซื้อ สั่งไป
มา มา มา
เนาะจ้ะพี่น้อง เนาะ มื้อนี้แพรก็สิขอไปแพ็คของ เพราะว่าตาหน่อยลาวสิไปส่ง ฝนก็สิมาแล้ว ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
เตะปลั๊กไฟ
มื้อนี้แพรก็ สินค้าแพรมีส่ำนี้แล้วจ้ะ มื้อนี้ส่วนมากที่เป็นส้มปลาตองเนาะจ้ะ แพรไปก่อน ผู้ใดสนใจอยากซิมส้มปลาตองแพรแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง แอดไลน์เข้ามา โทรเข้ามาเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า